สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยผมโด่งสาธรนะครับเนื่องจากว่ามี FC หรือผู้ติดตามผมพอสมควรนะครับที่ได้กรุณา ติดตามแล้วก็ถามผมมาตลอดว่า แล้วก็อยากจะรู้ว่าช่วงนี้พี่โด่งอาจารย์โด่งใช้พระอะไรบ้าง ให้อัปเดตเป็นระยะระยะคราวนี้ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันนะครับแล้วก็มาส่องไปคุยไปนะครับจะพยายามให้รวดเร็วที่สุดนะครับคอนเทนต์นี้คือ อัปเดต โด่งสาธรใช้พระอะไรอยู่ นะ <coughs> เดือนนี้นะครับก็คือเดือนพฤษภาคม 65 นะครับแล้วก็ การจัดสร้อยพระศิลปะการจัดสร้อยพระที่จะสวมคอคุณนะครับเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> หลายคนอาจจะเคยเห็นมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เห็นหรือมาทบทวนกันใหม่อันนี้ก็เป็น องค์ประธานของผมนะครับผมจะใส่สร้อยสแตนเลสนะครับเพื่อเป็นการปลอดภัย นะฮะต่อ ร่างกายและทรัพย์สินของตัวเองนะครับ แล้วผมใส่สแตนเลสค่อนข้างเส้นใหญ่นะครับก็จะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็องค์กลางผมจะเปลี่ยนได้บางทีผมอยากใส่บางขุนพรหมองค์นี้บางทีอยากใส่วัดระฆังหรืออยากใส่สมเด็จองค์อื่นหรือพระอะไรก็ได้ที่ใหญ่ๆหนักๆนะครับองค์นี้ก็จะเป็นองค์เดิมที่ท่านเคยเห็นมานะครับท่านที่เคยเห็นแล้วก็เห็นอีกใหม่ก็แล้วกันนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพิมพ์เส้นด้ายสภาพสมบูรณ์นะครับก็มาชมกันเลยนะครับผมแกะต่อหน้าเลยนะครับขออนุญาต <coughs> ไม่แกะไปข้างหลังนะครับก็มาให้ท่านดูกันนะครับ สนุกสนุกกันเหมือนมันส่องพระกัน <coughs> แสงที่ผมใช้อยู่ค่อนข้างดีนะครับเป็นหลอด <coughs> ตะเกียบฟลูออเรสเซนต์นะครับ ก็ท่านก็จะเห็นนะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย นะครับ องค์นี้ก็ ผมว่าดูง่ายๆแท้ตาเปล่านะครับนะฮะก็โดยรวมนะครับก็ <coughs> เป็นพิมพ์เส้นด้ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคาบกุเนี่ยนะครับต้องจดจำคาบกุให้ได้นะแล้วก็ธรรมชาติการยุบตัว นะครับนะฮะความตึง ของพิมพ์นะครับอย่างนี้นะครับลักษณะการ เนื้อต่างๆเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับลักษณะการตรงนี้นะฮะ ความเป็นธรรมชาติของพิมพ์นะครับเส้นด้ายจะเป็นลักษณะศิลปะนูนต่ำนะครับน่าจะเป็นพิมพ์เดียวที่เป็นศิลปะนูนต่ำนอกนั้นก็จะนูนสูงนะครับอันนี้นะครับก็จะมีผิวเปิดๆบ้างนะฮะแต่ไม่ถึงองค์พระนะครับสภาพสมบูรณ์ไม่หัก <coughs> นะครับอันนี้นะครับก็มาส่องกันเลยแล้วกันนะครับนะฮะ แล้วก็มาส่องกันนะครับ นะฮะอันนี้ก็ให้ดูจาก พระเศียรนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลักที่ติดอยู่นะฮะแล้วที่เหลือก็ล่อนหลุดไปโดยธรรมชาตินะครับ ทำไมถามว่าลักเหลือเท่านี้นะครับ ขออนุญาตจะเสียเวลานะครับ มาเรียนกับผมครับลูกศิษย์สายตรงที่มาเรียนกับผมคอสอนดูพระสมเด็จนะครับเขาจะรู้เคล็ดลับว่าทำไมลักติดเท่านี้นะครับ นะฮะซึ่ง จะเสียเวลาในการบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นวงแขนนะครับ เท่าที่ผมดู เส้นด้ายเนี่ยนะครับแขนมักจะไม่ติดในบางส่วนเท่าที่ผมเจอส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ติดนะบางองค์ก็ไม่ติด <coughs> นะครับอย่างนี้นะฮะ <coughs> ลักษณะความหนึบนุ่มที่บริเวณเข่านะครับ นะฮะลักษณะเนี่ยนะฮะเนื้อฟ้ามๆคล้ายๆมีคราบๆนะฮะ อย่างนี้นะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นะมีบางส่วนนะครับนี่ก็จะเป็นสภาพของลักที่ติดอยู่ เป็นธรรมชาตินะครับที่ติดอยู่ตามซอกที่นะฮะตรงนี้นะครับมีนะ อันนี้ก็จะมีลักติดอยู่นะครับซึ่งเป็นประจักษ์พยานของความเก่ามีลักติดนะครับนอกนั้นก็ลักก็จะล่อนหลุดไปนะครับนะลักษณะอย่างนี้นะครับ <coughs> เส้นด้ายก็จะเป็นบางๆอย่างนี้นะครับฐานชั้นที่1ฐานชั้นที่2และฐานชั้นที่3นะครับอันนี้นะครับจะมีคราบกุอย่างที่ผมเคยกล่าวไปคลิปก่อนๆนะครับท่านต้องจำคาบกุให้ได้นะครับถ้าคาบกุไม่ใช่ก็คือจบก็เป็นบล็อก เป็นออกวัดอื่นหรือเป็นเกไปเลยนะครับท่านต้องจำคาบกุให้ได้นะครับเพราะคาบกุอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนหน้านั้นคือจะเป็นหลักของนิติวิทยาศาสตร์ทันทีเพราะเป็นประจักษ์พยานนะครับในการสืบสวนสอบสวนว่าพระองค์นี้ มีดินคาบกุติดจากบางขุนพรหมดินจะเป็นดินเฉพาะกรุนั้นๆถ้าเป็นดินชนิดสีอื่นแบบอื่น ก็ถือว่าเป็นกรุอื่นหรือไม่ก็เก๊ไปเลยนะครับอันนี้นะครับเนี่ยลักษณะดินคาบกุเนี่ยนะครับเนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานครับ นะฮะแต่ก็ของเก๊ก็มีนะครับก็เอาคาบกุมาติดนะครับ <coughs> เพื่อที่จะให้พระองค์นี้เป็นพระแท้ก็ต้องดูให้เป็นนะครับ ลักษณะคาบกุผิวที่เปิดนะครับ นะฮะครับคาบกุนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ผิวก็จะตึงๆอย่างนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้อีกทีนะครับ เราจะมาดูตรงนี้อีกทีนะครับ นะครับถึงความ เป็นธรรมชาติของความเก่า นะครับ เราจะเป็นธรรมชาติของความเก่านะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็มาดูกันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น <coughs> อันนี้ก็จะเป็น นะครับ เป็น บางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับต่อไปนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับที่ผมห้อยคู่กันข้างๆเดี๋ยวผมจะจัดสร้อยให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้นะฮะ นะครับซึ่งจะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจอบใหญ่นะครับซึ่งผมได้เคยทำคลิปขยายไปแล้วถึงการดูวรรณะและก็การดูพิมพ์นะครับ การดูวรรณะของหลวงพ่อเงินนะครับเดี๋ยวผมเอาลงนิดหนึ่งนะครับจะได้ส่องดูง่ายนะครับ นะฮะเนี่ยนะครับ <coughs> ความเป็นธรรมชาติความเก่าความคมชัดลึกนะครับวรรณะของโลหะซึ่งโลหะอายุนะครับประมาณ100 ปีนะครับ กับโลหะอายุ 20-30 ปีย่อมต่างกันนะครับย่อมต่างกัน นะครับก็ท่านอยากดูขยายความก็ เข้าไปดูเฉพาะเจาะจงของคลิปหลวงพ่อเงินบางคลานจอบใหญ่ที่ผมทำเอาไว้นะครับลองไปไล่ดูนะครับอันนี้นะหูยังอยู่สมบูรณ์นะครับ ตลับเนี่ยจะเป็นคลาสสิกมากนะฮะ ตลับร้านฝีมือนะฮะบริเวณนี้จะบางบริเวณนี้จะหนาเนื่องจากมีหูทำให้พระหนาขึ้นดังนั้นการทำตลับเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงฝีมือถึงความประณีตนะครับอันนี้เป็นตลับที่ผม ร้านมืออาชีพร้านดังอยู่ที่ท่าพระจันทร์นะครับก็ท่านก็ไปดูเอาเองละกันว่าร้านไหนนะร้านดังๆที่ท่าพระจันทร์นะฮะมีอยู่ร้านเดียวร้านทองนะครับเก่าแก่นะครับ อันนี้ก็ตลับที่นั่นนะครับตลับท่าพระจันทร์นะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับที่ดูง่ายนะครับ คู่กันนะครับคู่กันก็จะเป็นหลวงปู่ทวด นะครับพิมพ์หน้าใหญ่หรือบางทีเขาก็เรียกกันหน้าแหงนะครับ ลักษณะวรรณะจะออกโซนสีแดงนะครับ นะฮะจะออกโทนแดงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะแก่แดงหรือจะแก่เหลืองแต่ที่นิยมเล่นกันแล้วดูง่ายคือออกแดงนะครับอันนี้นะครับก็จะมีธรรมชาติของความเก่าปี05นะครับเตารีดเล็กนะเขาเรียกกันว่าหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดเตารีดเล็ก อันนี้พิมพ์หน้าใหญ่หรือบางทีก็พิมพ์หน้าแหงนนะแต่องค์นี้เนี่ย น่าจะไม่ค่อยแหงนเห็นไหมฮะน่าจะไม่ค่อยแหงนนะบางองค์จะหน้าแหงนเยอะเลย นะครับอันนี้ก็นะครับไม่แหงนเท่าไหร่นะครับแต่ก็นิดๆนะฮะแต่เป็นพระพักใหญ่หน้าใหญ่นะครับจะมีธรรมชาติแล้วก็จะมีคราบดิน นะครับที่ติดดินเนี่ยจะเป็นสีเหลืองหรือบางทีก็ออกส้มๆต้องจำดินให้ได้นะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเซียนนะครับ นะอันนี้นะครับ นะฮะแล้วด้านหลังนะฮะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยจะออกโทนเหลืองมากกว่าเห็นไหมฮะเนี่ยจะออกโทนเหลืองมากกว่าแดงนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทุกองค์นะรอยยุบของการหล่อเนี่ยถ้ามีจะทำให้พระด้านหลังเนี่ยจะทำให้ดูง่ายนะครับอันนี้เป็นมรดกเตี่ยนะครับ องค์นี้เป็นองค์เดียวที่ ไม่แบ่งนะครับนะฮะที่เหลือ4องค์แบ่งครับท่านใดสนใจโทรมาคุยนะครับเดี๋ยวผมมีเบอร์โทรศัพท์ไปให้นะครับทั้งใต้วิดีโอนี้นะครับมี นะครับแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือบางทีอาจจะขึ้นอยู่ตรงนี้ให้ก็ได้นะครับอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นมรดกเตี่ย ที่ผมบอกว่าพันองค์ใช้ได้10องค์ที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนก็หนึ่งในนี้องค์นี้ก็คือเป็น1ใน10นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น หลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูหลังยันดวงนะครับ ในความเข้าใจของผมเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับถ้าจะเป็นรองนะครับก็จะเป็นรองแค่เหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดของหลวงปู่ดูนะครับ ถ้าเป็นเบอร์2ผมว่าต้องเป็นเหรียญนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากครับนะครับ ยันเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมันปั๊มทะลุไปด้านหน้ามันจะนิยมสุดแพงสุด นะครับตรงนี้แล้วตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเนี่ยเป็นยันดวงของหลวงปู่นะครับซึ่ง นะครับถือว่าดวงหลวงปู่เนี่ยเป็นดวงที่แบบว่าสุดยอดว่างั้นเถอะนะฮะ เป็นดวงที่สุดยอดนะครับเขามีเคล็ดกันว่าใช้เหรียญนี้เนี่ยครับก็จะทำให้เสริมส่งให้ นะฮะดวงตกก็จะกลายเป็นดวงดีดวงดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับพลิกดวงชะตาทั้งปวงก็เป็นความเชื่อแต่จริงๆผมว่าเหรียญหลวงปู่ดีทุกเหรียญพระทุกองค์เนื้อผง หรือว่าจะเป็นเหรียญดีผมว่าดีเท่ากันหมดแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่ามาเห็นไหมฮะยันจากด้านหลังทะลุมาตรงเนี้ยก็คือนิยมสุดแพงสุด ว่ากันตามเซียนนะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะมันทะลุมานะครับแล้วเหรียญผมเนี่ยเป็นสีรุ้งเลยเห็นไหมฮะสวยงามมากนะครับสภาพนี้ มันไม่มีคนขายมีแต่คนเก็บนะครับนะฮะเนี่ยนะแล้วก็ยันก็จะทะลุมาตรงนี้เห็นไหมฮะมาทะลุตรงนี้นะครับแล้วมาตรงนี้ทะลุหน่อยเห็นไหมฮะนะฮะก็ว่ายันทะลุนี่ก็ว่านิยมสุดผมก็ว่าตามเขานะครับผิวสีรุ้งสีน้ำมันก๊าซหลวงปู่ใบหน้าหลวงปู่เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับเหมือนหลวงปู่ผมก็มาใช้นะครับ เหรียญนี้บางทีแฟนก็ใช้ครับนะฮะนะทะลุมานะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ก็ดูเอานะครับเนี่ยผิวสวยมากนะครับหน้าของปู่ชัดมากปี36นะครับ นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับ นะฮะก็ นะครับน่าจะไม่ใช่ปี36นะผมอาจจะจำผิดโทษทีนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาดูกันนี่นะครับนะเลี่ยมทองหนานะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับมาอัปเดตองค์สุดท้ายนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นพระกำลังแผ่นดินประเภทเหรียญนะครับปี19นะครับเป็นด้านหน้าเป็นพระนเรศวรนะครับด้านหลังเป็นพระไพลีพินาศปี19นะครับ นะฮะอันนี้ก็นะครับ เป็นพระที่ผมชอบมากเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วเหรียญนี้โด่งดังมากนะครับลงปกหนังสือนิตยสารพระเครื่องหลายฉบับ นะครับเป็นพระนเรศวรนะครับ นั่งบัลลังก์นะครับ นะฮะพระนเรศวรนะครับ <coughs> สวยคลาสสิกมากครับนะครับก็ มีทั้งเสมาและเหรียญกลมนะครับเหรียญเสมาจะเล็กกว่าเหรียญกลมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในทำเนียบของเหรียญรัชกาลที่9นะครับถือเป็นหนึ่งในทำเนียบของรัชกาลที่9ที่ได้รับความนิยมนะครับหรืออีกฉายาหนึ่งก็คือพระกำลังแผ่นดินประเภทเหรียญนะครับก็มีพระนเรศวรมีพระไพลีพินาศนะครับก็ เรียกว่า พุทธคุณสุดยอดนะครับรวมเกจิอาจารย์สายกรรมฐานนะครับมาปลุกเสกมากมายนะครับแล้วก็ผ่านการได้รับการ อนุญาตให้สร้างจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับในรัชกาลที่9นะครับ อันนี้นะครับสภาพสวยนะเมื่อ10 ปีที่แล้วดังมากแพงมากนะครับตอนนี้ก็อาจจะเงียบๆไปนิดนึงนะครับแต่คนที่รู้ ก็อยากจะเก็บเอาไว้บูชานะครับอันนี้ก็มาให้ชมกันพระทุกองค์ต้องบอกก่อนนะครับพระผมแบ่งให้บูชานะครับแบ่งให้บูชานะครับยกเว้นเฉพาะปู่ทวดองค์เดียวเพราะว่าเป็นของเตี่ยนะครับท่านใดสนใจก็ลองทักมาสนุกสนุกกันนะครับทีนี้เรามาดูการจัด พระนะครับนะฮะ เราจะมาดูการจัดพระกันนะครับ ครับก็ ธรรมชาติธรรมชาติกันนะครับธรรมชาติธรรมชาตินี่ฮะผมก็จะใส่ใช้องค์กลางนะครับ เป็นพระสมเด็จแล้วก็ตามด้วยนะครับ นะตามด้วย นะฮะก็ไม่ทราบว่ากล้องเป็นอะไรนะครับ นะฮะตามด้วย นะครับ ตามด้วยข้างๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นข้างๆจะสังเกตว่าสองข้างจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับแล้วสองข้างก็จะเป็นเหรียญกลมขนาดเท่ากันเพื่อให้พระดูสมดุล นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะจะจัดคู่กันนี่คือศิลปะของการจัดเหรียญการจัดสร้อยศิลปะในการ จัด สร้อยพระ ที่จะสวมคอคุณนะครับเวลาใส่มันก็จะสวยงามอย่างนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันในการจัดสร้อยพระนะครับก็ นะครับ ท่านใดต้องการเจาะลึกนะครับผมแนะนำให้สมัครเป็น FC แฟนพันธุ์แท้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสนุกสนุกกันนะครับไม่เกิน15นาที นะครับพระสวยทุกองค์นะครับถ้าไม่สวยก็ต้องดูง่ายตามสไตล์ โด่งสาธรนะครับ ครับกดไลค์เลยนะครับสวัสดีครับ